ผมคนนึงผมไม่ค่อยเชื่ออะไรกันง่ายๆนะครับ น้ำผึ้งก็เหมือนกันใครบอกอย่างง้นอย่างเงี้ยนะครับในโซเชียลแต่ผมจะเอามาพิสูจน์เพราะเราหาเองนะครับ จะพิสูจน์แล้วก็สวนกับที่เขาออกกันหลายๆที่อะนะครับ เนี่ย น้ำผึ้งถึงนั้นนะครับ เห็นไหม ได้ยินเสียงไหมมันเหลวนะครับผม ปกติก้อนที่สวยนะผมจะให้ลูกค้าประจำผมเลย หรือท่านใหม่ๆที่อยากได้อะ เนี่ย ตัวผึ้งมีอยู่เลย เราจะมาดูกันว่าน้ำผึ้งแท้มดขึ้นหรือไม่ เขาบอกว่าน้ำผึ้งแท้เฮ้ยมดไม่ขึ้นแล้วถ้าขึ้นนะน้ำผึ้งปลอม ผมบอกก่อนเลยว่าบางที่มันขึ้นบางที่ก็ไม่ขึ้นผมไม่รู้มันเกี่ยวอะไรกัน เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับเพราะฉะนั้นน้ำผึ้งแท้ส่วนมากมดจะขึ้นนะครับแต่ไม่ขึ้นก็มันก็จะอาจจะแปลกหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับแต่บางที่มันอาจจะไม่มีมดก็ได้ หรืออาจจะไม่ขึ้นก็ได้อันนี้ผมไม่ฟันธงนะครับ แต่ที่ผมคั้นไปที่ไรไปแขวนต้นมะม่วงอะไรบ้างไม่เหลือเลย มดขึ้นเต็มหมด โอ้โหมนุษย์ป้านะครับแพ็คมิม ผมวางตรงนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูกัน น้ำผึ้งแท้มดขึ้นหรือเปล่าพักใหญ่แล้วประมาณสัก5 นาที มาแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมแทบจะนอนเลยนะครับ มึนหน่อยเด้อวันนี้ ทดสอบน้ำผึ้งบ้าๆบอๆอย่างผมเนี่ย ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจแต่ทุกอย่างนั้นล้วนเป็นความจริงทั้งหมดนะครับ มาแล้วเดี๋ยว ดูกัน มันจะขึ้นไหม มันเป็นถุงนะครับมันไต่มาไม่ได้ ไอ้ที่รอดมาก็ได้แล้ว อันนี้ผมกดถุงนะครับ ก็ตัดสินใจกันเอานะครับผมตัดสินกันเองนะครับให้ภาพมัน บอกนะครับผม หรือบางที่เนี่ย มันก็เป็นบางเกสรเหมือนกันนะผมว่าบางที่ก็นานขึ้นเลยนะครับ แต่บางที่ก็ขึ้นบางที่ก็นานขึ้นนะพูดถึงง่ายๆแต่อันนี้ไวมากนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงมาดูกันครับผม อันนี้คือเกสรผึ้งเพื่อนๆน้องๆเนี่ยครับ กินได้มีประโยชน์นะครับบางอันหน้าในหน้าเนี้ยถ้าเป็นสีเทาๆเป็นเครือเถาวัลย์นะคล้ายๆใบทองกวางอ่ะ ใบทองกวาวนะครับโอ้โหขมปีเลยนะครับเกสรมันอ่ะอย่าให้ไปปนน้ำเด็ดขาดเลย ไม่งั้นมันจะขมแต่บางท่านก็บอกขมดีโอเค นะครับ แต่ผมว่ามันขมหน่อยนึงแต่กินยากหน่อยนะครับเกสรนะครับแต่อย่างเงี้ยไม่ขมนะครับผมอร่อย ช่วงนี้ความชื้นมันก็เยอะมันก็จะเหลวไปตามฤดูของมันไม่เหมือนกับช่วงหน้าแล้งนะ หน้าแล้งจะเป็นตัวใครตัวมัน ไม่เกสรนะฮะ มีไม้ครับผมเห็นไหม เนี่ยมีประโยชน์ ตรงนี้ต้องแช่แข็งจริงๆนะครับมันจะเละเหมือนนั่นเลยถ้าเกิดใครตัดใส่น้ำมาแล้ว เวลาเราขับรถกลับบ้านหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านมันกระแทก น้ำผึ้งอ่ะมันก็จ๊อบจ๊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 บไอตัวเนี้ยมันก็จะไปปน จนน้ำเนี่ยขุ่นเหลืองอลามเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นน้องๆต้องตัดออกให้หมดนะครับทีนี้ขี้ผึ้งที่คั้นไปนะครับอันนี้เกสรเปื้อนมืออยู่ ท่านเห็นมดไหม เนี่ยมันได้กลิ่นน้ำผึ้งมันมาเต็มเลยนะครับ เต็มถุงเลยนะอันนี้คือมดตายทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยมันออกไม่ได้ เนี่ยครับผมมดนะฮะ ส่วนอันนี้เป็นขี้ผึ้งนะครับผมเนี่ยมดทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมดขึ้นน้ำผึ้งนะเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครบอกน้ำผึ้งแท้มดไม่ขึ้น มดขึ้นนะครับผม เดี๋ยวไปดูที่ผมวางไว้นะครับ มดเล่นหมดเลย เห็นไหม มดทั้งนั้นครับผมก็คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับก็ให้ภาพมันบอกแล้วกันนะครับผม ไม่ใช่ผมจับมดมาใส่เองนะครับผม มันเริ่มมาเต็มเลยเห็นไหมนะครับ จะได้น้ำผึ้ง <laughs> สรุปมดขึ้นน้ำผึ้งแท้นะครับเพื่อนๆถ้าใครบอกว่าน้ำผึ้งแท้มดไม่ขึ้นนะครับ เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับผมไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับผมคนหนึ่งผมไม่ค่อยเชื่ออะไรกันง่ายๆนะครับ น้ำผึ้งก็เหมือนกันใครบอกอย่างนู้นอย่างเงี้ยนะครับในโซเชียลแต่ผมจะเอามาพิสูจน์เพราะเราหาเองนะครับ จะพิสูจน์แล้วก็สวนกับที่เขาออกกันหลายๆที่อะนะครับ เนี่ย น้ำผึ้งถึงนั้นนะครับ เห็นไหม ได้ยินเสียงไหมมันเหลวนะครับผมในฤดูเนี้ยเพราะฉะนั้น เรื่องน้ำผึ้งต้องทำความเข้าใจให้ทุกหน้านะครับ เราถึงจะรู้ว่าน้ำผึ้งหน้าไหนมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ สรุปแล้วมันมีประโยชน์เหมือนกันทั้งหมดทุกหน้าแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ